แสงทองขอแนะนำชนิดผ้าใบสำหรับประเภทผลิตภัณฑ์กันสาดพับเก็บได้ ว่ามีชนิดผ้าใบแบบไหนบ้าง เพื่อเลือกชนิดผ้าใบให้เหมาะสมและตรงความต้องการใช้งานกันค่ะ กันสาดพับเก็บได้รุ่น Spaceman รุ่น Shield ดี วัน และกันสาดผ้าใบแนวดิ่ง ซีเทล รุ่น เอส ที สองพัน โดยทั่วไปสามารถเลือกชนิดผ้าใบได้หลากหลายถึง สี่ ชนิด ได้แก่ หนึ่ง ผ้าใบ พี วี ซี ทึบแสง สอง ผ้าใบ พี วี ซี โปร่งแสง สาม ผ้าตะข่ายกรองแสง และ สี่ ผ้าใบอะคริลิก ซึ่งมีข้อมูลและคุณสมบัติเด่นเบื้องต้นที่ควรรู้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผ้าใบ พี วี ซี ทึบแสง มีพื้นผิวผ้าใบแบบเรียบมันวาวในยี่ห้อ Hc Kunilon และพื้นผิวแบบเม็ดทรายละเอียดที่มีน้ำหนักผ้าใบที่เบากว่าในยี่ห้อ Solar Sand คุณสมบัติเด่นของผ้าใบชนิดนี้ สามารถกันน้ำ กันแสงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีราคาที่ประหยัดสุดในชนิดผ้าใบต่างๆ สอง ผ้าใบ พี วี ซี โปร่งแสง Solar View คุณสมบัติเด่นของผ้าใบชนิดนี้ สามารถกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถกรองแสงได้ตามความเข้มของสีผ้า โดยที่แสงยังสามารถส่องผ่านได้ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ยังต้องการแสงสว่างบ้าง เช่น หลังห้องครัว โรงรถ ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าในช่วงเวลากลางวัน สาม ผ้าตะข่ายกรองแสง Solar Screen คุณสมบัติเด่นของผ้าใบชนิดนี้ สามารถมองเห็นวิวภายนอกได้ ลมสามารถลอดผ่านได้ สามารถกรองแสงได้สูงสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามความเข้มของสีผ้า เป็นชนิดผ้าใบยอดนิยมในรูปแบบกันสาดแนวดิ่ง แต่ไม่แนะนำผ้าใบชนิดนี้สำหรับกันสาดรูปแบบแขนยื่น เพราะน้ำฝนสามารถลอดผ่านได้ค่ะ สี่ ผ้าใบอะคริลิกแฟบริกนำเข้าจากยุโรป คุณสมบัติเด่นของผ้าใบชนิดนี้ ให้ลุคของความเป็นผ้าที่ดูเรียบหรูสวยงาม สามารถกันแดดได้ดี และต้านทานน้ำได้ ผ้าใบทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน เป็นชนิดผ้าใบยอดนิยมสำหรับกันสาดรูปแบบแขนยื่น ตารางสรุปเปรียบเทียบข้อมูลจำเพาะ ผ้าใบสำหรับงานกันสาดพับเก็บได้ สำหรับรายละเอียดข้อมูลผ้าใบในแต่ละชนิดเพิ่มเติม คุณลูกค้าสามารถศึกษาได้จากเว็บไซต์ แสงขีดทอง ดอทคอม และวิดีโอรีวิวผ้าใบแต่ละชนิดในช่อง YouTube แสงทองผ้าใบกันสาดค่ะ ผ้าใบในแต่ละชนิดมีคุณสมบัติเด่น มีข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป การเลือกชนิดผ้าใบให้ตรงกับความต้องการใช้งาน ความเหมาะสมกับพื้นที่ติดตั้ง ก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดกับสถานที่ของท่าน หากชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ